โอ้ยพี่น้องเอ้ยเทิงหมานเทิงซวย เก็บเห็ดไปเห็ดมาเพราะว่าแตนตอดเหงาแค้นข่อยเจ็บอยากตาย ตอดแล้วผัดว่ามันตอดบอกเฮ็ดเฮ้ย ตอดแล้วประเด็นเห็ด เก็บเห็ดก่อนเด้อจ้ามามาอันนี้สิเป็น EP 2เด้อจ้า คนเลี้ยงควายบ่ในนี่นะ โอ้ยกล้องก็ได้ เจ็บแขนกับปานนี้ แตนตอดบอกเฮ็ด ตะกี้สิย่างไก่แล้ว ชุดมานเลยมื้อนี้ อยู่อุ้มไผอุ้มมันพี่น้องหมู่เดียวกันแต่ว่ามันลามมา คนละอันนั้น คนละเหงาไหม มันบอกเฮ็ดเนาะ จนข่อยสิกายแล้ว คันบอกกลับมากับบ่ได้เนาะ หิวข้าวแล้วเด้อท้องห้องแล้ว ถ้าแม่นบ่พอเฮ็ดนี่เมื่อแต่โดนแล้ว มันส่องบ่อยากเห็นเฮ็ดแล้ว มันลามลงหลุมพุ่นคิดว่านะ มันบ่เคยได้ว่าออกสิแบบสองสามดอกนะ เหงามันอยู่ทางเจ้านะอ้ายเอ้ย ผู้เดียวให้เนาะ พี่น้องนี่โตอันนี้มันตอดสวรรค์นั้น พี่น้องเบิ่งคนมันหมานน่ะ
มานโพดพี่น้อง
ต่อ
จนเป็นหูเออ
ปอถูเจ็บเด้อตอนจนจะ
บีบเบิ่งก็
อย่าได้มันเจ็บ <laughs> ย่านกำปั้นต่อ
มานแฮงพี่น้อง
นี่ทุกคนอันนี้คือเห็ดเต็มกระตาหน่อยนี่บักหลายๆเดี๋ยวเบิ่งซ้อนสิเทให้เบิ่งเนาะ นี่ โอ้ มันสิง่วงกระตาเด้อ ผู้ บ่ได้หน่อยๆเด้อป๊าดดอกดินก็มี เก็บเบิดให้เขาป่า คุ้มบ่ล่ะนี่เหรอ ได้เฮ็ดหลายปานนี้คุ้มบ่ต่อกระตอดพอต่อตอนนี้สนอาบน้ำเปลี่ยนสุดแล้ว เคยกินยาแก้ปวดไปแล้ว อุ้ยแต่ลืมพายาหม่อง ปาดโถได้หลายเด้อ เขาเอิ้นว่าน้อยเอียงก่อนนี่นะ น้อยพริกขี้หนูหั่นนะ ของไอ้แป๊บหันกระตาสุเพิ่นน่ะกระตาเลบักใหญ่ๆนึง มาฮอดเฮือนเลยเพิ่นนั่นไหสวรรค์น่ะ แบ่งเอามาแกงแม่เพิ่นของเจ้ามันสิพอแกงบ่กระตาหน่อยๆว่าซั่นโหผามาดค่อยได้เต็มหม้อพุ่นเด้อนี่นะ แต่ว่าซ้อนบ่ได้เอาน้ำซุมเพิ่นดอกเนาะ ให้เพิ่นเอามื้ออันสู่แม่เฒ่าเพิ่นแกงอยู่บ้านนาคำหั่น แกงกินให้มันอิ่มโลดข่อยว่า ข่อยนะหาเฮ็ดอยู่เบิดปี ซุมเพิ่นหาก็มา เฮ็ดน่ะยังงามทางนี้น่ะเนาะก็สมเขาลืออยู่เบิ่งบางดอกก็ใหญ่ๆ พ่อโมใหญ่อยู่เทื่อมาน ทำไมไม่ใช่รุ่นเห็นนี่ละส่วนไปอีกแล้วนี่ เพิ่นมาเลย พระเอกเพิ่นมาแล้ว
ใช่บ่
จอยจอย อิ่มแล้วบ่น้อง เอาใส่ตูดนะเฮ้ยขึ้นมาพี่ มาเล่นพี่ เอาสิชวนไปเล่น YouTube ได้ ชวนไปเล่นตูบ ที่จริงอะฮะ
สิไปไส
เมื่อเห็นหยัง ถามโซกันขนาดไหน เขาไอ้แป๊บนะคือสิแกงกินแล้วเบิดเลยข่อยว่าข่อยนะฮะก็สิมานั่งล่าง ข่อยมาแล้วข่อยกินข้าวเช้าข่อยเจ็บเฮ้ยเนาะ ข่อยเลยบ่ทันได้ขูด ถ่ายอีแม่มาก็บ่มาจักเทื่อ
ต่อมันเป็นฮังหรือว่าต่ออยู่ในคุ้ม
มันเป็นห้างมันกำลังเฮ็ดห้างลอย มันก็กำลังจ่อห้างมันกำลังซ้ำห้างแต่นี่แหละ
ย่างไปตำหรือว่าสิเก็บเห็ดปวก
ย่างข่อยย่างมาข่อยเบิ่งดอกมันเป็นต้นไม้หน่อยโซนๆๆนั่นเด้แล้วข่อยก็ลอดไปตามไม้เลย ข่อยเลยย่างกายแล้วมันแตบใส่โลดคือแบบว่าคืออัน สิบอกว่านะเพราะว่าเราบ่ได้เห็นเนาะขออนุญาตนั่งคักๆเด้อจ้ะ ข่อยย่างกายไปแล้วมันแตบใส่นี่แล้วข่อยก็แล่นเลยเห็นข่อยก็ลูบลอยๆแล้วข่อยเลี้ยวมาก็ได้ยินเสียงแม่มันบินเด้ วุ่นโลดในหูหั้นนะดีแล้วบ่มันบ่ตอดแถวหน้าแถวตานี่ เพราะว่าสมมุติว่าลำไม้แล้วข่อยย่างไปแล้วหางมันน่ะมันอยู่เชิงนี้เด้ มันก็ยังถือแขนนะโอ้คันแม่นมันตอดหน้านี่ข่อยว่าหายเบิกๆอยู่ คันแม่นมันลุ่มเบิดหางมันน่ะ แล้วมันมีสิหาหกแม่ ในหางมันน่ะ ให้มันตอดเบิดคู่แม่น่ะป๊าดถูกข่อยว่าสิได้หามกันมาแต่ป่าพุ่น ตอดแล้วผัดพ่อเฮ็ดปัวอีกเด้ <laughs> นี่คือมันตอดบ่อเฮ็ดนี่แหละ จ้าทั้งเจ็บทั้งมานเด้อมื้อนี้เด้อ แล้วบ่าวน่ะบอกให้ไปห้วยแดง แต่คุณยายก็ไปงานพี่น้องมื้อนี้ซ้อนผักเด้อเนาะบ่ได้ไปค้นข้าวเกี่ยวข้าวนำลุงเลิน ผู้เจ้าไปหามาแล้วก็ปวดแขนตอนนี้มันก็ยังแหมๆอยู่ เลาฮื้อแล้วก็ จักเลาเกี่ยวหรือบ่แหละ มื้อนี้จะมีผู้ไปหรือบ่บ่ แสดงมีแต่สองพ่อลูกแล้วอะ ช่วยมา2-3มื้อพักก่อน ย่านไข้ได้มียายแซงก็ว่าระวังไข้เด้อ อีพ่อก็ไข้ขึ้นพี่น้องเอ้ยไป เกี่ยวข้าวตากแดดเลี้ยงงัวตากแดด เมื่อวานนี้ไปซักยาอีก เชื่อบอกว่าเวลาหานี่ม่วนม่วน พอมาแล้วยังซี่แหละบ่อยากล้าง หากอยากหาซื่อๆมื้อหนึ่งนะไปหาลบก็ได้ค่ะในช่วงเฮ็ดออกนะเนาะ ดอกน้อยๆซะมันบานนะใครอยู่เด้มันเห็นง่ายง่ายแนมไปนะขาวหุ่งอยู่เลย ตัวที่มันบ่มีใบตองปกนะมันบ่วิดหอนใบติ้วซ้ำอันนี้นะ ขี่มันเอาไปถออยู่ป่ามื้ออื่น น้ำเพิ่นก็ใส่น้อยหน่อย จากแป๊บนะยังคิดฮอดป่าแถวนี้อยู่ จักว่าเราไปหาเลาะป่าแถวนี้บ่จักว่า ฝนมาบ่
อืมแม่นอหลี ตอกเจ้า
เอา ไปหื้อต่อก่อนเด้อ จักน้ำเห็ดสองหมัด กำลังสิแห้งฝนผัดมาปล่อยๆ ตอกมัดก้า เข่าบ่ทันได้เกี่ยวซ้ำ
เต็มปกตาหน่อย
เต็ม
ป้าจะบไดนอนยังเต็มกระตานะ
<laughs> มียายรุ่นมาแล้วพี่น้องโอ้ย
ป้าตัวพี่น้องก็เห็นเฮ็ดนึกว่ามันเบิดละงามขนาดสบายดีจ้า
หมู่จุ่มมันยังจุ่มอยู่นะ คนถามเบิดงานบุญว่าสันถามไม่ยายรุ่นว่าคอยได้เฮ็ดบ่
โอ้ยคนละมาหำ
ผู้ใดก็ค่างานบุญ
ใช้อย่างมาวิทย์เลย
ที่จริงนะมันบ่มีคนเด้อมื้อนี้ หากตอนซุมเฮามาน่ะกำลังเลี้ยงควาย
เขาว่ามันเบิด
บ่เข้ามาอันงานบุญนี่แหละเอาผู้ใกล้ๆแม่ต่อตอนเฮาเอาหยังใส่จะบ่
นั่นน่ะไม่ชมไปใช้นั่นน่ะไม่ชม
ไม่ใส่
โจ๊กผูบูอยู่ในกระปุกนะท่าโลด มันแก้มัน
เจ็บเจ็บมันบ่เหม็นบ่
ทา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 
ไปตักเอาดอกเอาน้ำค่ะ
โอ้ เจ็บก็มินแล้วเอาได้บัดนี้
เจ็บทั้งเหม็นบ่จ๊ะ
ตักเอามาไว้อันเพียท่าเจาะแล้วตักไว้นะบ่วง
เอาขวดน้อยขวดใหญ่
อันคุณใหญ่เห็นเด้เฮ้ย นี่อย่างมาแต่เงินงานพอดีวิชัดเดี๋ยวไปสิเปียกสิ้นละบัดนี้ แม่เขาผู้สิปั้นนะ มันมาห้ามเขา
กินแต่อะไรลม
เดี๋ยวเจาะมันตะกลอกมันกระบอกบ่วง
ที่จริงคอยใส่ยาขวดไปเลยได้พี่น้องเนาะแต่ว่าลองเขาบอกว่า
ต้องใส่
เอาแต่น้ำมันบ่ พอเลย
นั่นน่ะไม่ชมแกะต่อต่อ
ใครสิไปเห็นคันมานกับมานกว่าหมู่ โอ้ฝนตกว่ะ
โอ้ย มาห้ามเครื่องปลูกกูแห้งๆเลยเนาะ อยากดีแต่โตอีกเลย
ฝนลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยห้ามข่าวลุงเลินจนได้
ฝนตกห้ามขาว
บัดยามนี่จะแม่นมันแห้ง ฝน10-20%ก็ฮอด บัดพายุยามหน้านั่นพายุเท่าใดพายุก็บ่ฮอดจักเทื่อ
เอ้ ยไปไกลข้าวน้ำขาวมางานก็ได้ กินทอดแล้วมึงว่าเหี่ยวว่านนี่จะได้มาแช่น้ำให้มันคืน
นะมีคนกินฮอดเอาเหรอ
สิได้เด้ คันไปมันสิไปเก็บพู้นแล้วว่าสิเก็บตัวมันเหี่ยวนั่น
สวอนเล่าบ่
มาไว้ให้มันแห้ง
บ่แม่นสวอนเล่าสู่ฟัง เออมันซื่นขึ้นมาแล้วเด้นี่
มันสิเป็นคือเห็ดหูหนูหั่นเด้เห็ดมันแห้งแดด
แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้เหี่ยวอันนี้เฮ็ดมันงาม
เออก็ว่าตัวเหี่ยวบ่เอานั่น
นี่แหละพี่น้องเฮ็ดอะไรกินนี่
จัก
หนึ่งบ่
แกงก็ยากยากเลย
หนึ่งกินนะ เฮ็ดบาน
หนึ่งแล้วก็ ไม่กล้วยว่าอีว่ามันไปใช้มันไปทางผู้ชวนกันตะกี้กวนไปหาเห็ดบ่ไม่กล้วยว่าขึ้นไปเทิง
ชวนใช่ข่อยบ่ได้ไปใช่
เราเห็นมันขึ้นมา
เห็นไผไก่ก็ว่าฉันเบิด
โอ้แม่นไปบักช่องบ่
รถพ่อเด้
แม่นไปบักช่องบ่
ตามหมู่บ้าน ค่อยทาอ้อมๆบ่
เป็นแผ่นอยู่
ทางไหน อีลอยนะเพิ่นว่าสีกระตอดเพิ่นเอามือมาจับ
ต่อไม่ใช่มาตอด
ข่อยเจ็บอยากตาย
เราคิดว่าอิหยังมันคือเป็นตุ่มขึ้น
ต่อใช่มาตอด
อยู่ป่านั่นแหละเพิ่นสิไปเห็นเฮ้ยต่อแม่ดำๆก้นเหลืองๆต่อหยัง
มาล่ะ
บ่ได้เห็นแหงบ่ เห็นหางบ่
เห็นหั่นแหละมันกำลังโจ คือหางแสน
ต่อนั่นน่ะต่อใหม่ๆมันเจ็บสิตาย
มีหาหกเมผู้
มันก็ก่อห่าง
ย่างกายไปแล้วแตบใส่แล้วก็เสียงบึนๆในหูข่อยก็เล่นจ้านออกไป เป๊บเต็มตัวฉัน เนี่ยไปทางหน้าประเทศเฮ็ดปวกโอ้ยเฮ็ดปวก พี่นางนะกะวะ
โอ้ต่อนี่เจ็บแท้เด้อน้ำตาย่อยพอ
ใครแม่เด็กน้อยนะให้ผู้ใดแม้แต่เฮาก็ มันก็เจ็บอะไรเฮ้ย
อีหยังวะย่างมาฮอดเที่ยงบัดฮอด
ออกห่อแล้วเออมันเย็นๆประทานเอาไม่สมใส่ผัด ตะกี้เอายานวดใส่แล้วก็กินยาแก้ปวดไปแล้วยันไข้ เฮ้ยโอเคละทุกคนเนาะ น้องเมยหันอยากหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็เฮ็ดเจียวบักนาวได้เว้ากัน <laughs> ลาแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้
สบายดีจ้า
อเนาะ ที่จริง